บายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพบพ้อกับ สองคนเฮาคือเก่าพี่น้องเอ๋ยกับสองน้องสลาเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเซาะหน่อไม้กอในเฮือนตัวเองอีกคือเก่า
สบายดีพี่น้อง
มันจะมีบ่
ตามตามคำขอเนาะ
คำขอว่า
เอฟ ซี บอกฮะน้องสลาหาไว้ให้เพิ่นแน่
อ้าวไปหาบ่แม่นให้มาหาอยู่ในคอเจ้าของ
ห่วย หาในนี่แหละมองมันง่าย
อ้าวมองนะเฮาไปแล้วมื้อวานนี้พี่น้องเอ๋ยอยู่ห้วยนะ ได้สามกระตูดน้อย เฮาถ่ายเลย มันได้บ่หลายเฮาก็เลยลบถิ่มเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาขอแก้โตพี่น้องเอ้ย หาในกอเจ้าของ
คือบ่คือแท้เฮ้ย
หาในกอเจ้าของก็จักสิมีหรือบ่ว่าสิขุดหยังในนี้มันสิไปมี หาในกอตัวเองก็สิมีบ่เท่านั้นแหละ ฝนตกหลายเลยนะไม้บ่ออกบ่จัก
ข่อยก็ว่าอยู่เด้
มันเปียกเกินอ้าว
เฮ้ย
บัดถ้าอยากออกมันก็ออกหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแม่นบ่จักตะลุมนี่ก็
ตัวใด
น่าน
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย ปาโต
<laughs> สามพี่น้อง
สามเอ้ยน้องต้องสิ่งดี
เฮ้ยเอาขอไปแข่งเขาดู
เอาเขาจังได้เอาเขาเองบ่แล้วเอา
บอกเจ้า
เจอ
อีเมลว่าบ่มีดอกอีเมลว่าเฮ้ย
เจอสามเฮ็ดให้มันเกลี้ยงๆงามๆหน่อยกว่า
เอาน้ำมาฉีดใส่หมดแล้วคันว่าเนี่ยนะ
เออนั่นแหละข้อยว่ามันมีอีกนะครับก็ได้
บอกว่ามี
ทางเทิงดู ทางผู้ทางตัวนอเขียวไปนะ
เฮ้ย
นา
ไม่ใส่สิน
โอ้โห
ฉันเฮ้ยเฉย
เฮ้ยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
อ่ะเฮ้ย
เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย นี่น้ำไม้เฮา ยังมานคือเก่า พี่น้องยังมานคือเก่ายังมานคือเก่า สามอันเน้นๆ
มาเถอะ จี้เอาไปสองนาทีถูกปะ
มัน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 พี่น้อง ซับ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 เดี๋ยวขอตัวถอยออกก่อนพี่น้องเลย
ทางหลุมก็มีบน
แม่นบ่ เอาอีกแล้วพี่น้องแก่นแก้วเห็นอีกแล้วทั้งลุมปัดเป็นไม้ บ่แม่นหน่อไม้โอ้ หน่อไม้ล้วนๆบ่แม่นหน่อไม้ยักดีพี่น้องเอ๋ย สิไปเฮ็ดอะไรกิน
ต้ม
ต้มซุปอีกเลย
บ่ต้มจำเจียวเลยแหละ
เออต้มจำเจียวบอกเราต้มซุป
เอาเลยนะ
เอาเราได้บ่อยากเอากับ ดินถมไว้
เฮ้ย
คือสับตัวเลขตอนต่อไปปัจจุลุยปวดโลด ได้มาแล้วหนึ่งอันพี่น้องนอนางขาว น้ำไม้ไฟบ้านเฮาเอง ปีนี้เป็นแต่โฮที่ขนาดเลย
โอ้
อ๋อ
โอ้
โอ้ย
เว้ย
สับไปสับมาได้แต่ชน ไม้อะนะมันบ่แม่นไม้ สับไปสับมาได้แต่ชน หืม บาทเดียวหรอบ่เฮ้ย เดี๋ยว
บาทเดียวเลยสับอือ
มีแต่ปลาย นั่นแหละมันจังกินแซ่บมันจังหวานเด้ แข็งหลายกับบ่แซ่บแล้วมัน
จุกเอาจุกเอาบาทนี้ต้นนี้ยังช่องบาทค่ะเลย
อืม มีอีกเยอะ อยู่ห้วยนะ มันพ้นตกก็จริงพี่น้องแต่ว่ามันก็ตก แล้วก็คนก็หาอยู่คู่มือ
คนหาลายเลย
เฮาไปมื้อก่อนนะค่อยแคทไป ได้อันเดียวซ้ำนี่ก้อยนี่ว่าซั่น เฮาบ่ฮู้มือลำเฮาไป ได้สามอันซ้ำนี่ก้อยโอ้ย ยอมแล้วว่ากันแนวนี้ ไผก็หาเด้
คนหาลาย
แม่นปิดบ้านปิดเมืองแล้วไปเมืองก็บ่ได้ก็ต้อง
เป็นยังเนาะ
ลงแต่ห้วยแหล้วลงห้วยลงห้องกลางคืนก็ไต่กบไต่เขียด เฮาก็ใครแต่ว่าหน่อไม้ใน เฮือนเฮาเอง
ในก็ ก็จะเขามี
อืมก็เจ้าของในเฮือนแล้วนะ เฮาก็เลย พอได้กิน คันลงห้วยก็อู้อึดอึดยอมรับอีหลี ฝนตกก็แม่นอยู่แต่มันก็ตก คันมันตกเออตลอดตลอดเฮิงๆนะมันก็สิ ออกคือว่านั่นแหละแต่ตอนนี้นะยังบ่มีพี่น้องเอ้ย น้อยๆเขาก็สับเอาแต่เฮายังน้อยๆก็สับมาใส่ว่าทางหน้าสิพออันใหญ่หรือว่าสิได้หลายเนาะ บ่แล้วพัดได้ซะน้อยๆคือเก่า เสียซื่อๆ มาเอาในกอตัวเองโลดใหญ่บ่เฮ้ย
ใหญ่เลย
เอาไปเบิ่งทั้งพอ
เงิน
นอนนางขาวหรือนางเขียว
ขาวเด้อ
ขาวคืออยู่กระเทิง
เด็ดแต่ปลายมัน ปลายมันนี่เลยกั่นกกมันจะสิทำได้
เอ อ เจ้าคือบ่เอากกมันซะ
กกมันคาใหม่
ข้าไม้หรือข้า ไม้ไผ่
คาไม่ไป
ก่อเดียวก็ซ้ำสิกิน
ทบไหมก็
เออบ่อยากทมก็บ่ทมแล้วคันบ่อยากอีกเทื่อหน้า
นี่นะบ่ ว่าคือแม่ได้จัง
แต่มันยังบ่มีหน่อเลยพี่น้องเอ้ย มันยังเป็นตะตูดอยู่เนาะ
อืมตาตุเขียวมัน
อันนี้ตะตูดมันอันนี้นะ
ถ้าหนอมันสิออกวางพี่
คันหน่อมันสิออกไกลกอแล้วก็มันก็สิไว้ระดับขาพู้นแหล้วความใหญ่มัน
จังซี่
อันนี้มันเป็นตะตูดมันตะตูดมันสิ บ่ใหญ่ปานใด เห็นเยอะ
หิน
เห็นแล้วชับ
ที่ได้ที่บอกเองโอ้ตัวนี้
อืมพี่น้อง เจอหนอจนได้ แต่ว่า หกขนาดเลย ขนาดกองเจ้าของเลยนี่ พี่น้องหลายคนหลายคนเพิ่นว่าก็ให้ทางทางบ่ทางพี่น้องเอ้ยทางแล้วมันสิกินง่ายแล้วมันบ่แซ่บ เฮาต้องหกหกโลมันจึงกินยากมันจึงแซ่บ
หนาหิน หัวหึงหัวพูด
นี่เห็นบ่ นี่แนวนี้เลย เอาเบิ่ง
มันหัวกับใคร
แม่นบ่เคยนอมันน่ะ
แต่ยังมันเนี่ย
กระตูดคือกันบ่จัก
อุ้ย
โอ้ยมัน
คืออ่อนแท้
อ่อน
เนาะ
เออควันลงไปอีก
จวดเลยเลย
ควันลงไปอีก
มึงเอาตัวนี้ไป
มีอย่างอันเลย
สาม
สามอันซ้อนกันนี่
แย่ดิ มาคัดกูอิหยังอันนี้นะ
โอ้ตัวนี้แข็ง
แข้งไปทางหน้าอันนี้แล้ว
มันค่ายัง ค่าไม้บ่
ตัวเขาซับเอาตะกี้อันนี้
เออมันค่าตัวเก่า มันค่าต่อตัวเก่ามันก็เลยแข็ง
นะบัดเขาตัวนั้นก็อ่อนอีเนี่ย
ขยะเอาเลยนะมันฉับวัทะลุดอกมันแข็ง เอาซ้ำได้ นั่นแหละ อย่าไปงัดมันยังบ่เข้า เอออย่างนั้นแหละ คันจะชับแน่นะที่หึงมันก็ได้แล้ว ตัวใดอีก
ได้ไข่นี่
อืม นะ
งูหยักนะเลย
ไข่งูยักษ์
ดีนะ
นี่ ไข่เป็ด เป็ดมาไข่แน่ก็ไผ่บ่เป็ดมองไข่อะไรเป็ดลายแม่ก็ดอก มันก็เฮ็ดหั่งเหมือนบ่
ห้างแรกบนตกห้ำเลย มันกิ่งออกจากห้างมัน เกย
แข็งหรืออ่อน
โอ้
อ่อนแล้วโลด ตัวนี้ใหญ่สุดพี่น้องเอ้ย ฮึบโอ้อ่อนอะไร พยายามมัน ฮึบ จืด จวดห้อยเอามองนั่นแล้วแข็งเลยเจือด จวด จาด
โอ้ยหลุดอีกว่า
จีด จอด ทำไมมันสิได้อยู่บ่เฮ้ย มันลายตัวจอเลยได้นี่ พี่น้องเพนสิว่ามีแต่ตัวจอแท้
มีแต่จั่วกับจาดบ่
เออ เราบ่ออกมาจากเถื่อเออ
อ๋อ
พ่อเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเราแล้วกันนี่
พอก็คิดหน้าอีก
ห้อยบ่พอบ่จ้ะ
อ่อนนี่เลย
ยะ
อ่อนนี่
โอ้ยเอามาเถอะมันดำมันมองมันมนหมดเลยนะกิ้งเล่นอยู่เฮ้ย โอ้ย เพื่อสิได้ เหือไหลไข่ย่อย
ใช้ไข่งูยักษ์กันนะ
นี่ เอาตัวนี้ใส่แล้วอยากเต็มคู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ มีไข่งูเหลือมอีกเออบ่แม่นไข่เป็ดอีกอันหนึ่ง
ไข่งูยักษ์
ยังอีกเยอะ แม่นบ่เฮ้ย
กุ้งดิบไปทางไหน
โอ้ยสับอิหยังอะตัวเก่า
นี่ตัวนี้
ตัวเทิงนะ จะเอาไปเฮ็ดหยังหน่อยๆนึง ไปหาตัวใหม่นะ ทมทมทม
ผมบอก
ไปพี่น้องไปหา เอาตัวใหม่อันนี้มัน อยู่เทิงซับยากเลยก็มันน้อยอีก เห็นอีกแล้วเฮ้ย
อืม
อ่า โซหาทำไม โอ้ทางนี้บ่อยากคือ พี่น้องเอ้ยบ่อยากคือทางนี้ ดินมันกระเดะ มีอยู่เทิงๆมัน
มันนี่มันออกที่แถวเทิง
อ่ามันดักลงบ่ได้
ผม เหมือนอันเดียวนะ แค่นี้นะฮะมันอยู่เทิง
ของดินดินบ่ได้มาฮอดเนาะ มันก็เลยห่างอยู่เทิง
มาโหลดเด็กลงเลยนะนะ ไล่ทำไม
ทำไมมันเด็กลงหาดิน
ปะ
ไปทางไหนปะนี่
เมื่อแล้วพี่น้อง
อ้าวเมื่อพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งหน่อไม้ให้ดู
หน่อไม้ของเฮาพี่น้องเอ๋ยได้หาหกอัน แต่ว่าบักใหญ่เลยคันแกงนี่กินบ่หมด แต่นี่เชียไปต้มกิน ต้มโอ้ยยอดอ่อนๆหวานๆ กินกับป่นกบพี่น้องเอ๋ยยามนี่ แซ่บนัวแน่นอน
แต่ข้าง
ขอบใจจุกูทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องเขยหล่าแล้วก็น้องสาวหล่าพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี